สวัสดีครับวันนี้เรามาแปลสื่อเกาหลีเขาพูดถึงสมาชิก Black พิงคแต่ละคนว่ามีทรัพย์สินเท่าไหร่และใครน่าจะรวยที่สุดซึ่งเป็นอัปเดตหลังจากที่ดิซ่าแบล็คพิงคปล่อยโซโล่ลาลิสาออกมาแล้วรวมถึงตอนท้ายเราจะมีเรื่องราวของความเป็นสาวน้ําใจงามของดิซ่ามาฝากด้วยครับนะะเนื้อข่าวก็าเขียนว่านาทีนี้ไม่ต้องสงสัยว่า Black พิงคนั้นเป็นเกิลกรุ๊ปที่ฮอตที่สุดในโลกทําลายสติมากมายทั้ง YouTube Spotify มีผู้ติดตามบนไอจีมหาศาลซึ่งแน่นอนพวกเธอนั้นมีเงินมากมาย ยังไม่รู้แน่ชัดว่ามีสัดส่วนแบ่งกันเท่าไหร่บ้างก็มาเริ่มที่สาวคนแรกกันเลยนะครับยางโรเซ่โรเซ่นั้นเป็นตัวแทนให้กับแบรนด์ YSL กับวิดีโอเกม Perfect World Mobile เธอเกิดที่นิวซีแลนด์โตที่ออสเตรเลียเธอเป็นหนึ่งในสมาชิก Black พิงคที่พูดภาษาอังกฤษได้ดีที่สุดเพราะว่าเป็นภาษาบ้านเกิดของเธอนั่นเองแล้วก็มีเพลงโซโล่ที่ประสบความสําเร็จอย่าง On The Ground คาดกันว่าโรเซ่น่าจะมีทรัพย์สินราว8ล้านถึง10ล้านเหรียญสหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ330ล้านบาทไทยนั่นเองหมาย ซูนั้นเป็นตัวแทนให้กับแบรนดีออเธอนั้นมีแนวโน้มว่าในอนาคตจะมีอาชีพหลักเป็นนักสแสดงแต่ข้อมูลของเธอนั้นไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่ไม่ค่อยได้รับการเปิดเผยเธอถือเป็นหนึ่งในคนที่สวยที่สุดในเกาหลีใต้แล้วก็เป็นตัวแทนให้กับเครื่องสําอางคิดมีเช่นเดียวกันล่าสุดเธอก็ได้มีโอกาสแสดงซีรีส์เกาหลีด้วยเธอมีทรัพย์สินราว8ล้านถึง10 000, ล้นานเหรียญสหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ330ล้านบาทไทยนั่นเองเท่ากับโลเซ่เลยนะฮะคนถัดมาครับเจนนี่คิมเจนนี่มาเป็นอัน ก่อนที่จะร่วมงานกับแบล็คทิงไซอีกเธอได้รับฉายาว่ามนุษย์ชาแนลเป็นตัวแทนให้กับแบรนด์หลูมามากมายหลายปีแล้วนอกจากนี้ก็ยังเป็นตัวแทนให้กับแบรนด์เฮล่าอีกด้วยรวมถึงอาดิดาสซัมซุงและข่าวบิคายแล้วเธอก็มีอัลบั้มโซโล่ที่ประสบความสําเร็จอย่างล้นหลามบนสปอติฟายทะลุการสตรีม250ล้านครั้งไปได้ซึ่งคาดกันว่าเธอน่าจะมีทรัพย์สินประมาณ10ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ330ล้านบาทไทยนั่นเองมาคนสุดท้ายครับกับอันดับที่สูงทีีลลี่งสงส่่่่สสสสสุุดดลลลลิซซาาาออมมมโนนนนบ้้ััไตงงยยววเป็ชกททร Black พิงคทุกคนตอนนี้น่าจะรู้แล้วแหละว่าเธอไม่ใช่คนเกาหลีใต้โดยกําเนิดเธอเกิดที่เมืองไทยเธอเติบโตมาในครอบครัวที่ร่ํารวยพอเธอเป็นเชฟชื่อดังในขณะที่ตัวลิซ่าเองก็เป็นตัวแทนให้กับแบรนด์ระดับโลกมากมายไม่ว่าจะเป็นปาร์ด้าอาดิดาสเซลีนมุนเการี่มูนช็อตเอเอสไทยแลนด์เพนช็อปซัมซุงแม็กซึ่งหลายๆแบรนด์ลิซ่าก็เป็นตัวแทนระดับโลกซะด้วยและล่าสุดลิซ่าก็มีโอกาสได้ปล่อยโซโล่ของเธอกับอัลบั้มแรกอย่างลลิสาซึ่งถือเป็นการสร้างความแตกต่างให้กับวงการ, K าการาคาเคป๊อ เท่านั้นยอดสตรีมก็ทะลุ100ล้านครั้งติดชาร์ตสปอติฟายอย่างรวดเร็วและ YouTube ตอนนี้ก็มียอดวิวทะลุ400้ล้านครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วลิซ่ายัางเป็นผู้ทรงอิทธิพลบนสื่อโซเชียลอย่างมากมหาศาลไม่ว่าจะเป็นไ G ที่มีผู้ติดตามมหาศารลรวมถึงช่องทาง YouTube ต่างๆด้วยซึ่งคาดกันว่าเธอน่จะมีทรัพย์สินราว10-12ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยก็เกือบ400ล้านบาทไทยนั่นเองก็จะสูงกว่าสมาชิก Black พิงคคนอื่นๆนะครับอันนี้เป็นท เรื่องราวของลิซ่าไม่ได้จบแค่นี้ครับเธอรวยแล้วแต่เธอทําอย่างอื่นด้วยนะฮะเรามาดูอีกสื่อหนึ่งที่พูดถึงความรวยของลิซ่ากันอย่างสื่อจีน South China Morning Post ซึ่งเขาก็เกินคล้ายๆเดิมน,นะครับว่าลิซ่าเป็นสาวไทยที่มีความสามารถในการแรปอันโดดเด่นการเต้นที่หลากหลายแล้วก็เป็นตัวแทนระดับโลกให้กับหลายแบรนด์เหลือเกินมีชื่อเสียงมากมายแต่การใช้เงินของลิซ่าเป็นอย่างไรล่ะลิซ่ามีการใช้เงินไปกับอะไรบ้างหลายๆครั้งเราจะเห็นลิซ่าอยู่กับแบรนด์หรูมากมายโดยเฉพาะแบรนด์เซรีนแต่สมาชิก Black Pink, แต่ละคเคยเปิดเผยงึง การใช้เงินของลิซ่าว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจงามมากที่สุดมักจะเลี้ยงอาหารเพื่อนๆอ,อย่างสม่ำเสมอจีซูเคยบอกไว้ว่าลิซ่าเนี่ยชอบซื้ออาหารให้เธอกินเวลาอยู่ในหอ,อก,ก็มักจะซื้ออาหารเข้าหอเสมอหลายๆครั้งก็มีการสั่งอาหารผ่านทางแอปมาด้วยให้มาส่งแต่ลิซ่าเนี่ยก็จะเป็นคนออกเงินเลี้ยงเธอตลอดตอนที่มีน้ำท่วมใหญ่ประเทศไทยลิซ่าก็มีการบริจาคเงิน1 0 0 0 0แบาทให้จังหวัดบุรีรัมย์อีกด้วย อันเป็นบ้านเกิดของเธออันนี้ก็เป็นบทความดีๆนะฮะจากทั้งสื่อกาหลีและสื่อจีนออกมาพูดถึงลิซ่าว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่รวยที่สุดในสมาชิก Black พิงคแต่เหนืออื่นใดนะครับเธอรวยแล้วเธอน้ําใจงามนะฮะตอบแทนสังคมตอบแทนรุ่นพี่ที่เธอรักเนาะเลี้ยงอาหารพี่จีซูแล้วก็บริจาคเงินช่วยน้ําท่วมด้วยคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับรวมข่าวดีของน้องลิซ่าอีกเช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยขอบคุณครับ